Hello, my lovely student. Today, I would like to teach you by bringing the textbook, namely New Say Hello 1. It is a workbook for ประถมวัน Today, I would like to teach you the page number 16. Okay, let's go now. นะครับ คุณครูไม่ได้สอนในโรงเรียนมานานแล้วนะครับนะไม่ค่อยได้พูดกับใครกับฝรั่งก็ไม่ค่อยได้พูดนะครับนะ ก็แปลเหมือนเดิมนะครับ คือคุณครูได้นำมาหนังสือ New Say Hello 1 นะครับ ในส่วนที่เป็น Workbook มาสอนให้กับนักเรียนวันนี้สอนกันหน้าที่ 16 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ในเนื้อเรื่องก็คือ look and write look นะครับ นี่คือคำอ่านนะ อ่านว่า look แปลว่าดูนะครับ หรือว่าจงดูเพราะเป็นคำสั่ง and นะครับคำอ่านแปลว่าและ write นะครับ นี่คือคำอ่านแปลว่าเขียน look and write นะครับ ก็เลยแปลว่าจงอ่านจงดูนะครับ และเขียน เขาให้คำมานะครับนะ ก็คือให้คำมา 6 คำ book แปลว่าอะไรลูก อ่านว่า book แปลว่าหนังสือ อ่านว่า chair แปลว่าเก้าอี้ อ่านว่า table แปลว่าโต๊ะ อ่านว่า pen แปลว่าปากกา อ่านว่า pencil แปลว่าดินสอ อ่านว่า desk แปลว่าโต๊ะเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นรูปก็ตอบถูกใช่ไหมครับ นี่คุณครูเขียนให้แล้วนะครับนะ book หนังสือ pen ปากกา chair เก้าอี้ นี่คือคำอ่านนะครับ ตรงกลางนี่คือคำอ่านนะครับ pencil นะครับ ดินสอนะครับ นี่ภาษาอังกฤษตรงกลางนี่คำอ่านนะครับ table โต๊ะ desk นะครับ อ่านออกนะครับ ตรงนี้การันนะ desk นะครับ เวลาอ่านออกเสียงอย่างนั้นคำอ่านนี่เขียนยากนะลูกนะ คุณครู เพราะฉะนั้นนักเรียนป.1 อาจจะอ่านไม่ออกนะครับดอเด็กสเอสอเสือแล้วก็ใส่คอควายการันนิดหนึ่งนะครับ คือ desk โต๊ะเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เห็นแล้วนะครับ ว่าภาษาอังกฤษเขียนยังไงบ้าง คุณครูไม่ต้องเขียนให้นะครับนะ นี่ book นะครับ ก็ใส่อะเขาเขียนมาให้แล้วก็ใส่ B double O K นะครับ เอาเขียนให้สักตัวหนึ่งสักข้อหนึ่งนะครับตัว B เขียนผิดทันทีครูไปเขียนเอาตัว P B นะครับ double O เขียนกับเมาส์เขียนไม่สวยนะครับนะ แต่ถ้าเขียนปากกาสวยกว่านี้นะครับ a book ทีนี้ก็ a pen ลูกก็เขียนลงไปเลยนะครับ A table นะครับ a chair A desk แล้วก็ a pencil นะครับ นักเรียนเติมเองเลยนะครับผมเป็นอันว่า ยากไหมลูกไม่ยากเลยนะครับนะ อย่างไรก็ฝากบอกเพื่อนๆนะครับนะให้มากดติดตามช่อง Krunan Channel ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนมาเรียนกับคุณครูแล้วรับรองว่านะครับ ก็ต้องได้สาระประโยชน์ไปแน่นอนนะครับนะ เพราะสโลแกนของช่องคุณครูนั้นบอกว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ คุณครูไม่ได้พูดสโลแกนซะนานแล้วคุณครูจะทำมืออย่างนี้นะครับนะว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม ถ้าลูกคนไหนที่ยังไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ตัดสินใจสมัยนะครับนะ เพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษลูกจะต้องใช้ ไปตลอดนะครับ ตั้งแต่ชั้นป .1 ยันจบด็อกเตอร์เลยนะครับ มีวิชาภาษาอังกฤษอยู่ตลอด นะครับ อันไหนที่เราไม่ชอบอย่าเกลียดนะครับนะ ถ้าเราเกลียดแล้วทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ พยายามเข้าไปดูนะครับนะใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีสอนให้เยอะแยะตาแปะนะครับนะ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรจิ้มเข้าไปเลยนะครับผม โอเค
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.